ใช
เดินทางนี้เดินทางนี้
่
ย่างน้ำมันไป
เหยียบว่า
แอนไปเบิ่ง
หนองคาย เมืองริมโขง และความเชื่อแห่งตำนานพญานาค และบั้งไฟพญานาค
ไปพาไปดูเรือไฟที่นู่น
ณริมฝั่งโขง
ไปดูเรือไฟที่เขามีงานอะไรบ้างเขามีตรงไหนบ้าง
ที่สายน้ำไหลเชี่ยวอย่างสงบนิ่ง กับเก็บงำความลับจากอดีตกาล หนองคาย ดินแดนแห่งมนต์เสน่ห์และศรัทธา ได้กำเนิดขึ้นดังอัญมณีล้ำค่า เปรียบเป็นม่านในหมอกของสิ่งที่หลายคนค้นหา
ว้าว
ว่านี่คือมิใช่เพียงเมืองชายแดนธรรมดา แต่คือสภาแห่งความเชื่อ
ไหนมีไหลเรือไฟด้วยไหม เดินไปดูสิ
ชาวบ้านรุ่นแล้วรุ่นเล่า
มีเขาไหลเรือไฟไปไหลเรือไฟ
ต่างเล่าขานถึงพญานาคผู้รักษา
ไปดูไหลเรือไฟดูนะ
ผู้เฝ้าสมบัติ อยู่ใต้ผืนน้ำ บางส่วนว่าเคยปรากฏให้หลายคนได้เห็นได้เคารพบูชา
ไปดูไหลเรือไฟเดินไป
และมีปรากฏการณ์ลุกไฟ ที่ขึ้นกลางลำน้ำโขง ที่เมืองไทยในคืน15ค่ำเดือน11และหนองคาย ที่
น้องปอสวยไหม ให้คนช่วยกันเดี๋ยวนะ น้องปอสวยไหมลูก ซุ่มมา ซุ่มกันเลย
ไปนู่นเลย เดินไป
เดินไปเลย
นี่เสืออะไรอีกอันหนึ่ง ไม่เห็นเลย เฮ้ย <laughs>
และนอกจากนั้นในทีมงานของกรมพุทธศาสนาของเรา
ไปเดินกลับไปทางนู้นแล้ว
ก็สามารถที่จะรับรู้นะครับ เกี่ยวกับทางด้านพุทธศาสนา นะครับและก็ได้เข้าใจ เข้าถึง
เดินกลับไปทางนู้นไปย้อนใหม่
ความชัดเจนอย่างยิ่งนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับบรรยากาศเป็นดีนะครับ อ้าวคุณครูอาจารย์นะครับ ครูมาปูนนะครับพักผ่อนแล้วไปแสดงที่ไหนต่อเนาะ โอ้ถึงแล้วนะหาคืนครับผม สุดหล่อของเรา เราสุดยอดเลย มีแต่คนเก่งๆนะครับแล้วหายโศกวันไหนหายโศก เอา26ครับแล้วเต็มที่แล้วทีมงานของเป็นอยู่ ที่แถวบ้านหนองหกชนกันพอดีนะครับเดี๋ยวทีมงานนะครับคอยนะครับท่านพระครูอโศกวัตเตอร์นะครับจะต้อนรับเหมือนเดิมครับทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับช่วงบุญบำรุงของเรานะครับ อาจารย์ก็ท่านก็เก่ง เยี่ยมยอดเลยครับได้เป็นแชมป์แล้วระดับประเทศมา นะครับ
โอ้มีแคนมีอะไรด้วย
นักเรียนฟ้อนก็เก่งแบกกลองก็เก่งสุดยอดมากเลยนะครับ สุดยอดสุดยอดมากนะครับ ขาดเขินอะไรบอกครับ หาเองเลยนะสนับสนุนเต็มที่ ดรภูสนับสนุนเต็มที่เลยสาธุนะครับที่ไหนมาทำบุญพระป่าลอยฟ้าให้เฮงๆปังๆนะตลอดทั้งที่นะ ได้เจอกันในผู้ใหญ่ และ
เจอกันปีหน้านะ
เรามาด้วยจิตด้วยใจครับพี่น้องครับ ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ รางวัล ชมเชย ทีมที่หนึ่งครับ รางวัลชมเชยทีมที่หนึ่งได้แก่
ตำบลไหนเอ่ย
ตำบล
ไม่มีใครอยากเชียร์เท่าไหร่นะคะรางวัลชมเชย
ไงนะ เขาแข่งเรือกันด้วยนี่หว่า
ได้แก่ตำบล กวนวาน
ตำบลกวนวันค่ะ
ครับ
ในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอเมืองหนองคายค่ะนายสุชาติพรมณีนะคะมามอบรางวัลชมเชยให้กับนักร้องของเรานะคะ
ผู้ใดก่อนวันเดินก้าวโอ้ อาวุธหนักอาวุธหนัก
เอ้า
มอบ
เอาไป
นะครับของรางวัลพร้อมเงินสด
ติดฟิล์มไปเนี่ย ฟิล์มบ่อนมันเหลียวบ่เห็นทางบ่เห็นหงกับทางนี่
อีก 80,000 บาทครับพี่น้องครับ
ค่ะพร้อมกับ
มันมืดโพด
เขาติดมาแล้วบ่
โล่รางวัลด้วย
ติดมาแล้วไอ้บิ๊ก
มีโล่รางวัล